กินเค็มเยอะเกินไป กินอาหารโซเดียมสูง ดูแลตัวเองผิดวิธี ไม่มีทางสวยเป๊ะ ใครมีปัญหาที่ว่ามานี้เราแนะนำให้ลองทานรากโกโบดูค่ะ เพราะว่ารากโกโบสามารถช่วยขับโซเดียมออกจากร่างกายของเราได้ดีมาก และยังช่วยล้างสารพิษขับโลหะหนักในเลือด และยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดให้ฮอร์โมนอินซูลินทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ และยังมีงานวิจัยว่ารากโกโบมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก และด้วยประโยชน์ที่เยอะมากๆ รากโกโบก็เลยได้รับความนิยมอย่างมากในผู้ที่รักสุขภาพทั่วโลกค่ะ ใครที่รู้ตัวว่ากินเค็มเยอะเกินไปดูแลตัวเองยังไงก็ยังไม่สวยเป๊ะ แนะนำให้ลองทานรากโกโบดูนะคะ ที่อยากแนะนำเลยคือ JellyMe Apple Cider ค่ะ ที่อัดแน่นด้วยสารสกัดจากรากโกโบ และ apple cider vinegar ที่ช่วยให้กระบวนการย่อยอาหารทำงานได้ดี และ apple cider ตัวนี้ก็ไม่เหมือนแบบเดิมๆ ไม่ต้องชง apple cider อีกต่อไปค่ะ รสชาติ mixed berry เปรี้ยวหวานอร่อยทานง่ายมาก ทั้งยังมี L-carnitine ช่วยลดมวลไขมันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และ Lactobacillus plantarum HQ โพสไบโอติกที่ช่วยปรับสมดุลช่องท้องอีกด้วยนะคะทาน JellyMe Apple Cider กินนัวไม่กลัวเค็ม สารสกัดเข้มข้นเนื้อเจลลี่ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะคะ ราคา 20 บาทพิกัดร้าน 7 หรือจิ้มในตะกร้าหน้าคลิปได้เลยนะคะ